พี่น้องฝนตก ฝนตก ก็หน้าฝนเนาะฝนตกทุกมื้อเลยจ้ะเลิกงาน แต่ว่าวันที่สิบห้าอย่าตกเด้อว่าสิไปเบิ่งหมอลำสาวน้อยลำเพลินโชว์พี่น้อง ตกปอแปะปอแปะแบบนี้ โอ้ยบ่ได้ไปเบิ่งดอกเด้อหมอลำนี่เบิ่งแหน่พี่น้อง ทางระยองตกทุกมื้อ ตกทุกวัน ตกยามมื้อแลงจั่งซี้ล่ะบ่ได้ไปเบิ่งเท่าแหล้ว วันที่สิบห้านี่ สิบห้ากันยานี่ เพิ่นว่าอยู่แถวมาบตาพุด หมอลำสาวน้อยลำเพลินโชว์ว่าซั้น อยากไปเบิ่งอยากไปเบิ่งบ่ได้ไปดอกฝนตกแบบนี้ แต่ว่าก็ภาวนาว่า อย่าให้ตกเด้อวันที่สิบห้านั่น